สวัสดีครับผม อยู่กับพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับในช่อง Family Srithapthai นะครับวันนี้นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูอาการของคุณแม่รัศมีกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเช้านะครับคุณแม่รัศมีก็ไม่ค่อยได้กิน หญ้ากินอะไรเลยนะครับกินไม่ค่อยได้นะครับผม ตกช่วงเย็นมานะครับเวลานี้ เราไปตัดต้นกล้วยนะครับมาให้คุณแม่รัศมีได้กินนะครับ รู้สึกว่าจะอร่อยอร่อยเลยนะครับผมตอนนี้ อร่อยไหมครับคุณแม่ สู้ๆนะครับผมคุณแม่ต้องสู้ให้มันผ่านไปนะครับ ต้องสู้ให้สุดใจนะครับคุณแม่รัศมีนะครับ เนื่องด้วย มันแก้วนะครับผม นี่เป็นมันแก้วนะครับ ที่ได้ซื้อมาจากตลาดนะครับผม เราก็ใส่ยาให้เขากินนะครับ ที่แรกก็กินอยู่นะครับไปไปมามาวันนี้ไม่เอาเลยนะครับผม เหมือนจะรู้ว่า ได้กลิ่นยานะครับเลยไม่กินมันแก้วเลยนะครับวันนี้ ขายทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับผม แต่ว่าแตงกวานี่กินหมดกะละมังเลยนะครับเนี่ย กะละมัง ขนาดนี้นะครับเราก็ล้างเต็มกะละมังนะครับให้กินก็หมดเลยนะครับผม แต่ว่ามันแก้วนี่ไม่กินเลยนะครับเหมือนเขารู้นะครับ รู้ว่าเราใส่ยาลงไปนะครับผม ดูอาการคุณแม่รัศมีวันนี้นะครับ ขาขวานะครับผม ขาขวาเริ่มที่จะ อ่อนลงนะครับผม เริ่มที่จะอ่อนแล้วนะครับอ่อนลง เนื้อหนังเริ่มอ่อนอ่อนกว่าเมื่อวานนะครับผม นี่ครับ อ่อนกว่าเมื่อวาน วันนี้เราเพิ่ม ฟูกนะครับ เพิ่มเบาะ ทำให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับให้คุณแม่ได้เอน เอนมานอนพิงตรงนี้นะครับผมแต่ว่า เราเพิ่มหมอนด้วยนะครับ คุณแม่ก็ดึงออกมานะครับ เนี่ยครับดึงออกมา ออกอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในสภาพเดิมนะครับให้คุณแม่ได้ได้นอนสูงๆนะครับผม เพราะว่าแต่ละคืนนะครับกว่าจะสว่าง เราก็มัดอย่างดีนะครับแต่ก็อยู่ในสภาพที่ดึงออกมานะครับผม ที่เห็นมีเชือกสเตรัดนะครับมีมีรอกพยุงไว้นะครับ ก็คือป้องกันอันตรายนะครับผม เนื่องด้วยช้างได้ ประสบอุบัติเหตุนะครับผม ล้มแล้วลุกไม่ไหวนะครับเราต้องใช้ รอก และเชือกสเตนะครับเพื่อพยุงตัวเขาไว้นะครับผม เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีเจตนานะครับ สื่อในทางที่จะเป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม เพื่อป้องกันอันตรายนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม วันนี้คุณแม่รัศมีนะครับกินต้นกล้วยได้ดีเลยนะครับผม หลังจากที่พวกเรา ได้ทำความสะอาดนะครับ กวาด บริเวณแถวนี้นะครับบริเวณที่คุณแม่รัศมีอยู่นะครับให้สะอาดสะอ้านนะครับผม ตอนนี้ที่กังวลใจที่สุดนะครับก็คือนะครับ ช่องคลอดนะครับผม ไม่ลดเลยนะครับบวม ไม่ลด ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผม ใครมีแนวทางดีๆก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ช่องคลอดนี้ไม่ลดเลยนะครับ จะเหี่ยวแต่ข้างบนนะครับแต่ข้างล่างที่มองเห็น เป็น เนื้อ ใสๆนะครับออกเหลืองๆนวลๆนะครับผม จะผุพองนะครับผม แล้วก็ส่งกลิ่น เหม็นมากนะครับ ตอนนี้นะครับอาการที่น่าเป็นห่วงที่สุดในขณะนี้นะครับผม เราก็ดูแลกันแบบใกล้ชิดนะครับไม่ให้คลาดสายตานะครับผมก็ต้องสู้ๆต่อไปนะครับ ในยามที่มีทุกข์ หรือมีสุขก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับผม ก็ต้องสู้ๆกันไปนะครับ ส่วนขาหลังนะครับ เขาจะเอนหลังมาที่เบาะหลังนะครับผม ดูเหมือนขานี่จะ โก่งนิดนิดๆนะครับผม เวลาเขาถอยมาเหมือนขาโก่งนะครับแต่ว่าเวลาเขายืดตัวไปข้างหน้าก็ ยืนได้สวยดีนะครับผม เพราะว่ารับน้ำหนักนะครับ ขาหลัง อาการก็น่าเป็นห่วงอยู่ที่ช่องคลอดนี่แหละครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะ เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม เอฟ ซี เป็นห่วง คุณแม่รัศมีนะครับเราก็อัปเดตอาการให้ชมนะครับ เผื่อมี ท่านใดนะครับ มีแนวทางที่ดีนะครับมีทางออกที่ดีก็ช่วยกันแนะนำนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ มียาอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับมดลูกนะครับ ตามที่เห็นนะครับผม เกี่ยวกับมดลูก ช่องคลอดนะครับ มีแนวทางยังไงที่จะช่วยให้เขาบรรเทาลงบ้างนะครับผม เราก็ ยินดีรับฟังนะครับทุกคำแนะนำมานะครับผม ส่วนเบาะหลังตรงนี้นะครับเราก็ เพิ่มขึ้นนะครับให้หนาเลยนะครับผมเบาะหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นแผลกดทับนะครับ ก็ช่วยทุกวิถีทางเลยครับผม ทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ปลอดภัยนะครับจนสุดความสามารถเลยครับผม ในทุกๆวันนะครับ จนบางทีก็ คิดไม่ออกนะครับผม หนทางก็ตันไปหมดนะครับแต่ว่า ก็ต้องสู้ต่อไปครับผม ท้อได้นะครับ แต่คงจะไม่ถอยนะครับผมต้องสู้จนสุดความสามารถนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม เพราะว่า เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Family SRITHAPTHAI ก็เป็นห่วงคุณแม่รัศมีกันนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับก็เป็นห่วงกัน โทรถาม ข่าว หลายท่านเลยนะครับผมก็แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ดีใจนะครับเป็นกำลังใจ ผมก็มีพลังฮึดสู้นะครับผมในทุกๆวันนะครับ ทุกๆเวลานะครับผม เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับกับคุณแม่รัศมี ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขนะครับผม ต้องสู้ให้มันถึงที่สุดแล้วครับ ทำให้ถึงที่สุดนะครับผม ก็มี เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยาก จะโทรมาสอบถามอาการคุณแม่รัศมีก็ โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก เก้า ศูนย์ นะครับผม เราก็ยินดีรับคำแนะนำนะครับ ใครมีคำแนะนำดีๆนะครับช่วยเหลือคุณแม่รัศมี หรือว่ามีแนวทางดีๆนะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับผม ส่วน น้ำจิตน้ำใจนะครับที่ พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับ เราก็จะดำเนินการในเรื่องอาหารช้างนะครับจะเป็นอ้อยเราก็ซื้อไว้เป็นสวนนะครับวันนี้ก็ตัดมา สามสี่เที่ยวแล้วนะครับผม น้ำจิตน้ำใจที่ส่งมาให้นะครับ ดำเนินการเรื่อง อาหารช้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มันแก้วนี่ครับคงต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผมเพราะว่าเขารู้นะครับว่า เหมือนเราจะใส่ยานะครับ เราจะเน้นแตงกวามากกว่านะครับผม สั่งไว้แล้วนะครับพรุ่งนี้จะให้เขาเข็นมาให้นะครับผม นี่นะครับ ต้มยาไว้ ประคบช่วง กินข้าวเสร็จนะครับช่วงเข้านอนนะครับผมเราก็จะประคบ ขาเขานะครับ ขานี้ที่เห็นโกงนะครับปกติเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับขาขาซ้ายนะครับโกงอย่างนี้แหละครับผม พอดีเขาวางน้ำหนักลงเยอะ แล้วถอยหลังเข้าที่เบาะข้างหลังนะครับเลยดูเหมือนโกงแรงนะครับผม ปกติตอนเขายังไม่ล้มเขาก็ยืนท่านี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ช้างเขาเสียเส้นขาหลังนะครับผม รู้สึกว่าจะฉี่นะครับ คุณแม่จะฉี่นะครับผม หายไวๆครับคุณแม่เราต้องหายแน่นอนครับต้องสู้ สู้ให้ถึงที่สุดครับผม พระครูประกรรมคุ้มครองให้คุณแม่รัศมี หายไวๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจจาก แฟนคลับนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับผม ผมจะต้องสู้นะครับจะต้องสู้ไปกับมันนะครับผ่านไป ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเปรียบกับคนก็ ผู้ป่วยติดเตียงแหละครับผม รักษากันแบบไม่ให้คลาดสายตานะครับ คนเรา มันต้องเจอกันทุกคนนะครับ ในยามที่ทุกข์ก็ต้องเจอนะครับในยามที่สุขก็ต้องมีครับผม แต่ว่าเราจะมีสติในการ ดูแลจุดตรงนี้ผ่านไปได้หรือเปล่านะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยามท้อผมก็ท้อนะครับยามหลับผมก็นอนไม่หลับ แต่ผมก็ต้องสู้นะครับกัดฟันสู้ เขาเหมือนคุณแม่ ในครอบครัวของเรานะครับผม ที่เราต้องดูแลกันนะครับ รักเขามากที่สุดนะครับคุณแม่รัศมี และลูกของเขานะครับครอบครัว Family ทั้งทุกเชือกนะครับผม
Em bạn chả ừ
เราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ
là trái nó đọc rồi.
สู้จนถึงที่สุดแล้วครับผม วันนี้ผมผมต้องขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามให้กำลังใจ คอมเมนต์มาให้กำลังใจมาโดยตลอดทุกๆวันนะครับผมเราจะก้าวผ่านมันไปนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับผมคุณแม่รัศมี อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ให้ทุกท่านรับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ